เส้นตรงของหอนาฬิกาของเราจะจะเป็นยังไง
สามชั้นหมูแดงหมูฝอยกินแล้วกินอีก
อุ้ยหลายไส้มาก ซาลาเปาสามารถทำไส้ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ กลางคืนคนเยอะแบบงงมาก การันตีเลยแหละว่าเขาดังค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
เชียงรายนี่เขาก็มีแหล่งกาแฟระดับโลก เขามีป้ายเขียนไว้เลยบอกแต่งฟรี
ตรงนี้ อันนี้เราก็ถึงสวนกาแฟแล้วนะคะ
เฮ้ย สไตล์แบบญี่ปุ่นเกาหลี รวมตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงหอนาฬิกาตรงสุขนิรันดร์ของเรานี่แหละ รับรองว่าต้องได้ความสุขกลับไปแน่นอน ต้องบอกว่าย่านนี้คือแบบกลางเมืองเป็นเหมือน center เป็นเหมือนสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดเชียงรายแหละเนาะเราไม่เคยมาตัวเมืองเชียงรายแบบว่าใจกลางขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะนี่เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุ้มค่าตื่นยังไง ก็คุ้มค่าตื่นสุดๆ โอ้โห คือตรงนี้อลังการมากนะคะ พอเราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบแวววาวและสวยงาม ก็แน่นอนค่ะ เพราะว่าอาจารย์เฉลิมชัยออกแบบสิ่งนี้ค่ะ ที่แน่ๆไม่รู้แหละเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะหอนาฬิกาจังหวัดเชียงรายเห็นไหมรูปนี้ ถ้าถามว่าหอนาฬิกาอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงสุขนิรันดร์ถ้าถามว่าสุขนิรันดร์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงหอนาฬิกา คือแทบจะที่เดียวกันดีกว่า เราก็เลย survey กันซะเลยว่าเส้นตรงของหอนาฬิกาของเราจากเนี่ยที่พักเราสุขนิรันดร์จะเป็นยังไง เจอร้านแรกคนไปแบบมุงอ่ะก็เลยอยากจะรู้แล้วเป็นร้านหมูทอดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมูทอด
ก็เลยอยากจะรู้ว่าความเป็นเชียงรายหมูทอดข้าวเหนียว
โหน่ากิน
เป็นยังไง ถ้าคิดว่าคนมากินร้านเราต้องต้องกิน
สามชั้นหมูแดงหมูฝอย
ก็คือทั้งหมดทุกอย่าง
ของเรารับรองคุณภาพกินแล้วกินอีก
คือเป็นร้านที่มีโต๊ะให้นั่งกินก็ต้องลองค่ะ เป็นยังไงใช่ไหมหมูก็นุ่มสดใหม่ข้าวเหนียวนี่นุ่มมากรับรองไม่ผิดหวังค่ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าที่เป็นแบบคลาสสิกร้านใหญ่โต อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านที่เหมือนแบบขึ้นชื่อจังหวัดนะเนาะเกาเหลาเลือดหมูงี้ซุปกระดูกหมูงี้คือร้านใหญ่มาก
พี่น็อตเราข้ามไปปั้นเป่าไหม
ไปไปไปครีเอทีฟของเราบอกปั้นเป่าข้ามฝั่งไปดูหน่อย อ๋อปั้นเปาคือซาลาเปา อุ้ยหลายไส้มากซาลาเปากี่เมนูก่อนจ้า เยอะมากเก็บหมูแดงหมูนุ่มหมั่นโถงาดำหมั่นโถโฮวีตหมั่นโถผักโขมโถหมั่นโถเยอะมากเผือกเห็ดหอมเห็ดสามสหายผักเต้าหู้เห็ดหอมงาดำอัลมอนด์อู้เยอะมากครีมงาดำกวนถั่วแดงกวนเผือกกวนฟักทองกวนสังขยาใบเตยหมดหายใจไม่ออกเห็นครั้งแรกคือแบบ ซาลาเปาสามารถทำไส้ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ขายดีของเราก็จะเป็นหมูสับไข่เค็ม มีครีมไข่เค็ม ครีม งาดำอัลมอนด์ ลาวาไข่เยิ้มแต่เสียดายว่าหนูมาช้าไปนิดนึงเพราะช่วงปีใหม่เราจะมีไส้อั่วฮังเลราดคั่ว
โอ้ เหรอคะเราทำเป็น seasoning ด้วย
ข้าวซอยไก่ น้ำพริกหนุ่มหมูยอค่ะ
ว้ายเราเราเดินมาแล้วก็เห็นสี่แยกแล้วก็เห็นวัดสวยมาก วัดมิ่งเมือง วัดมิ่งเมืองนี่เป็นวัดโบราณนะคะ คือมีเรื่องราวประวัติศาสตร์มีบ่อน้ำที่แบบในยุคนั้นถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนคนจะเข้าเมืองมาก็ใช้แบบอาบน้ำดื่มกินอย่างนั้น พระพุทธรูปด้านในนี่แบบสี่ร้อยกว่าปีและศิลปะที่เห็นที่สวยงามขนาดนี้เพราะว่าเป็นศิลปะแบบพม่าทั้งหมดเลย แนะนำให้มาไหว้สักการะขอพรเป็นสิริมงคล ถ้าใครอยากจะตามหาความสุขแบบสุขนิรันดร์นี่แหละ แนะนำค่ะ เราจะเห็นพวกแบบความชิคชิคอะแบบร้านเก๋ๆชาเย็นๆ อันนี้อีกหนึ่งร้านดูดิ อีกเหมือนกันค่ะ คนแนะนำร้านกาแฟเขาบอกว่าพี่ Nott กาแฟเยี่ยมมากราคา สี่สิบหุยฟังผิดแล้วเปล่า พอได้ชิมแล้วเป็นยังไง feeling กาแฟแบบนี้ในกรุงเทพก็ราคาเกือบร้อยอ่ะ ก็เลยคุยกันว่าเออเชียงรายนี่เขาก็มีแหล่งกาแฟระดับโลก กาแฟดอยช้างไงอะถ้ามาขนาดนี้แล้วมันเป็นแหล่งกาแฟดังระดับโลกไปไหมล่ะ ระยะทางก็ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าแบบขึ้นเขาสวยมาก เราจะเห็นมีคาเฟ่ มีโฮมสเตย์ มีที่พักขึ้นตลอดทาง แล้วก็ take view ดอยช้างอ่ะ มันสวยแบบเต็มอิ่ม และแล้วเราก็มาถึงและลีฮู Coffee Farm เขาเป็นฟาร์มไร่กาแฟ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะตามหาแหล่งกาแฟจริงๆ ที่ไม่ใช่แค่คาเฟ่ ก็ดูเหมือนที่นี่ก็เหมาะ มาที่นี่กาแฟสั่งอะไรดีคะ
เป็นตัว dirty เนี่ยครับ
กาแฟเราฟาร์มแล้วเนี่ยไหนขายของนิดนึงค่ะว่าเราโด่งดังยังไงบ้างอันนี้เลย
อ๋อ เราจะโด่งดังในเรื่องแบบว่าเก็บเอง สีเอง แล้วก็คั่วเอง ตากเองอะไรเราจะมีหมด
คนอยากจะมาลองทำก็คือได้เลยถูกไหม
ได้ครับ
ถูกไหมฮะ
แล้วเราจะมีคอร์สแบบว่าเปิดสอนอะไรเงี้ยใช่ครับ
สอนเลยไปประกอบอาชีพได้เลยแบบนี้
ได้ ได้ครับ
แล้วต่ออยากไปใส่ชุดแบบอาคา ก็ไปเจอคนอาขาเลยก็คือน้องมิสึ
หนูว่าน่าจะเป็นแบบ
น่ารักเขามีป้ายเขียนไว้เลยบอกแต่งฟรี
หมวกตัวนี้
เอ้าก็จัดเลยบอกใส่จัดอาขาก็อาคาเต็มเซตเลยจ้า
ผ้าตรงนี้น่ามาด้วยหนูว่าใส่อันนี้แล้วน่าจะสวย
ชุดหนักช้อปปิ้ง
อันนี้ก็คือมันก็คือสบายนี่ค่ะ
อืม
ใส่เข้าชุดอาขามันก็จะใส่ยากๆนิดนึง
อืมได้ พี่ผ่านไหมแล้วถ้าพี่เข้าไปในแบบชนเผ่าแล้วแบบอย่างเงี้ยคนจะแบบเนียนไหมแบบให้ความเป็นอาขาไหมไม่
ผ่านค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อ <laughs> ทำไมถึงแบบดอยช้างกาแฟดังระดับโลกกาแฟหลังโคอ่อนไปฮะอันนี้ ดีมากก็ไร่เขาอยู่ตรงนี้เขาเก็บเขาคั่วเขาทำทุกอย่างอยู่ตรงนี้เออมีความสุขมากที่ได้มาแบบเอออยู่ในพื้นที่ที่แบบผลิตกาแฟจริงๆนะแบบสำหรับคนที่แบบคอกาแฟอย่างเงี้ย ชีสแมคคาเดเมียนั่นว้าย
อันนี้อร่อยมาก
เด็ด ต้องลอง
ชีสดีแมคคาเดเมียคือสดกรอบ
เดี๋ยวทีนี้จะเป็นอะไรไหมคะถ้าขอเบิกตัวคุณอนัสเข้ามานิดนึงอ่าหันเข้ากล้องด้วยนะคะตรงนี้คือเป็นเมนู recommend
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
ยังไงฮะยังไงฮะ
เหมือนคาราเมลแล้วก็เหมือนโกโก้กำลังถูกปาก
เรามากันแบบเอ่อชาวอาข่าถามว่าจะมีแค่ notto คนเดียวเป็นอาข่านี้ไม่ได้ Awake ทีมของเราก็ transform ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะจัดเต็มเลยจ้า น่ารักดูสิอาข่าแหละเรียกหนูในชื่อชื่อที่เป็นชื่อแบบชื่ออาข่าคือ
ชื่อหมีสือ
มิสึเอ้ยชื่อน่ารักเนอะมิสึแปลว่าอะไร
ค่ะ หมีสือก็แปลว่าแบบของใหม่
ตั้งให้พี่สักชื่อหนึ่งอะ
หมีติ๊
มีติ
แปลว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กมีติมีชื่อแล้วนะ
อันนี้เราก็ถึงสวนกาแฟแล้วนะคะ
อ๋อเหรอ
ทางขับค่ะ
อันนี้คือคือสวนกาแฟที่เราเก็บเก็บเม็ดจริงๆเลยถูกไหมใช้เอามาทำกาแฟทำขายอะไรก็คือเก็บตรงนี้แหละถูกปะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวข้างหน้าก็มีค่ะ มีเรื่อยๆเนี่ยอันนี้เม็ดเขียวๆก็ยังไม่สุก
ความสุขที่ได้จากธรรมชาติที่นี่ค่ะ
ชิมดูได้นะคะอันนี้กินได้
มันทำให้ลืมความหนัก ลืมความอะไรไปหมดลืมความเอาว่าเหมือนเรามาดีท็อกซ์ดีกว่านี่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 คือเม็ดกาแฟนี่พอเดินไปคุยไปอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปไล่กาแฟนู่นอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะหวาน อุ้ย หวานนะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่พวกหนูปลูก นี่ก็เก็บแบบนี้ได้นะคะ
อ่านี่นี่เดินไปก็แบบอันนี้หนูปลูกนะ
นี่นี่ด้านไหนอ่า อันนี้ก็จะเป็นต้นแมคคาเดเมียนะคะ
อันนี้หนูทำนะนี่เม็ดนี้นะรอแห้งปลูกได้นะชอบมากๆจริงๆค่ะ ไปถึงแบบโรงผักออร์แกนิกเฮ้ยผักดูดีมาก
ออร์แกนิกเราไม่ใช้สารค่ะ
ก็จริงๆต้องขอขอบคุณหอนาฬิกาและสุขนิรันดร์ข้างล่างนะถ้าเราไม่เดินตามเส้นทางนะหอนาฬิกานั้นน่ะเราก็จะไม่เจอวัดวาของกินแล้วก็ไม่เจอร้านกาแฟนั้นจนทำให้รู้สึกว่าเออเชียงรายกาแฟระดับโลกไหนขึ้นไปถึงถิ่นสักทีซิอย่างนี้อยากให้มากันค่ะแล้วก็ ระหว่างทางของดอยช้างสวยมาก ถามว่าคุ้มค่าไหมเดินทางมาโหขึ้นเขามาเป็นชั่วโมงกว่า คุ้มค่าตื่นเช่ารถมาแบบราคาจิบจิบแต่ความสุขที่ได้คือ ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ สุขนิรันดร์นี่สวยงามแบบคลาสสิก สวยงามแบบ modern มีเรื่องราวที่สวยงามเช่นกัน คือเป็นโรงแรมมาตั้งแต่ร่วม หกสิบ ปีเนาะ แล้วอันนี้เป็นรุ่นที่ สี่ ค่ะ จนปัจจุบันเนี่ยเป็น boutique luxury เนี่ยนะคะ ได้ สี่ ปี แล้วเป็นโรงแรมบูติกที่แรกในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายเลย เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยความทรงจำ แล้วก็เต็มไปด้วยประสบการณ์ รับรองว่าต้องได้ความสุขกลับไปแน่นอน พามาชมห้องนะคะอ่ามาเดี๋ยว Make Awake คุ้มค่าตื่นของเราเนี่ยก็จะมีสี่ type นะ ให้ดูกัน แต่ว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องสวีทที่เป็นสไตล์แบบขันโตกทำไมถึงเลือกห้องนี้ เอ้าเรามาแบบโรงแรมที่อยู่ทางเหนือ feeling ของความเป็นแบบล้านนาก็ต้องมีขันโตกใช่ไหมนี่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้เราจะเห็นความล้านนานี่นี่นี่อันนี้เป็นเพลงกล่อมเด็กนอนนะ ถ้ามองไปที่หัวเตียงเราก็จะเห็นนาฬิกาที่อยู่บนหัวเตียง เห็นไหมว่าเข็มสั้นชี้เลขสิบ เข็มยาวชี้ที่เลขสอง นั่นคือรอยยิ้มที่เกิดขึ้นนะคะ และก็เป็นรอยยิ้มที่ทางสุขนิรันดร์มอบให้กับทุกๆคนที่มาพักที่นี่ ห้องก็นี่เตียงใหญ่โตแบบนี้นะคะ เราจะเห็นนอนกันให้สบายและขนมกรุบกริบอันนี้ก็จะเป็นของโอท็อปของเชียงราย เรามีชาเชอต่างๆ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อเชียงรายจากไร่ชาฉุยฟง ห้องน้ำก็ใหญ่โตแยกฝั่งของห้องน้ำห้องอาบน้ำเราก็จะมีความ ให้รู้เลยว่าดิฉันอยู่ที่เชียงราย type อื่นพาไปดูกันต่างๆ แบบที่เป็นเหมือนแบบสองชั้นก็มีหลากหลายที่สำคัญที่นี่ก็มี voucher แจกให้กับแฟนรายการด้วยที่สุดแล้วและฤดูกาลนี้ต้องมาทางภาคเหนือ ที่นี่เขามีโปรโมชั่นอยู่ตลอดตลอดตามเทศกาลตรุษจีนเอ่ยวาเลนไทน์เอ่ย เอางี้เข้าไปติดตามในเพจรับรองว่าที่นี่มีโปรโมชั่นรองรับทุกๆคนแน่นอนค่ะ อากาศหนาวๆอย่างนี้แหละพักที่นี่อุ่นใจอุ่นกายเลยแหละโถงเดินมายิ่งตอนกลางวันก็สวยอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นหลังคาเขาเป็นแบบโปร่งแสงเนาะ พอกลางคืนก็เป็นไฟพอเดินมาแล้วพอมาเจอแบบหลุดออกมาแล้วเจอที่เป็นสวนตรงกลาง เหมือนเป็นที่ที่เราได้แบบพักผ่อนจริงๆ แล้วก็มีต้นไม้สูงใหญ่ให้เราได้อยู่กับธรรมชาติ ที่นี่เราจะเห็นว่ามีห้องอาหารที่ชื่อว่าความทรงจำห้องอาหารความทรงจำเนี่ยเสิร์ฟอาหารตั้งแต่เช้ากลางวันและเย็นเป็นสไตล์ยุโรปล้านนาก็มี walk in ก็ได้จัดได้ว่าครบค่ะ เดี๋ยววันนี้มีมีสามเมนูใครอยากได้ feeling ของอาหารเหนือแกงฮังเล หรือเป็นอาหารแบบฝรั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็ข้าวผัดไส้อั่วค่ะมาชิมกันข้าวผัดไส้อั่วเป็นไงนะนี่คือข้าวผัดแล้วก็จะมีไส้อั่วแทรกซึมอยู่ข้างในด้วยนะฮะ อร่อยมากหอมความข้าวผัดความไข่ต่างๆความแซ่บของไส้อั่วอันนี้ทดไว้ในใจให้หัวใจไปเลยนะฮะ ฮังเลเนี่ยก็เป็นอาหารเหนือ นี่ตักให้ดูว่าความความยุ่ยคือนุ่มละมุนมาก มาจัดไปหนึ่งคำแบบใหญ่ๆเลย อุ้ยดีจริงอะ หนึ่งในแกงฮังเลที่เยี่ยมมากนะคะโอ้โหมันมัน switch mode ไม่ทันเหมือนกันนะ อาหารไทยอาหารเหนือแล้วมาเจอเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะ ยังไงอะทีนี้เป็นเมนูยอดฮิตไหมคำหนึ่งเต็มๆจัดไป ไม่ยิ่งหย่อนเลย ใครที่พักที่นี่ก็ชิลที่นี่ทั้งคาเฟ่อาหารเช้ากลางวันเย็นได้เลยฝากท้องไว้ได้ใครที่ไม่ได้พักที่นี่เพราะมีห้าสิบสองห้องอาจจะเต็มใช่ไหม ก็ walk in เข้ามาชิมได้ค่ะมาทานอาหารได้ขนมหวานก็แบบนี้ นี่ ชิมหน่อยนะจ๊ะ happy จริงๆเซต afternoon tea ก็เยี่ยมจัดเต็มมากนะ afternoon tea น่ะ สิบเอ็ดโมงถึงสี่โมงค่ะ afternoon tea อาหารเช้านี่ที่นี่ก็น่ารักนะคะแน่นอนว่าจะมีเซตอาหารเช้าที่สั่งได้ มีไลน์บุฟเฟ่ว่าไลน์บุฟเฟ่เนี่ยคือถ้าแบบในช่วงที่แบบแขกไม่ถึงแบบสี่สิบคนอะไรเงี้ยเขาก็จะสั่งเป็นเซตเลือกให้เลือกทานสั่งออเดอร์ไว้ได้แต่ว่าถ้าแบบมีแขกเกินสี่สิบคนเนี่ยก็ไลน์บุฟเฟ่จัดเต็มอย่างที่เห็นจ้า notto บอกแล้วว่า Make Awake คุ้มค่าตื่นของเรากับความสุขของเส้นทางเส้นตรงของตรงนี้หอนาฬิกาของเรานะจ๊ะกลางคืน ความสุขกับสุขนิรันดร์ของเราในยามค่ำคืนนะคะความสุขกับเส้นทางของหอนาฬิกาคืนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีเป็นเหมือนแบบ feeling ของแสงสีเสียงมีเพลงแล้วก็หอนาฬิกาแล้วก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้นะคะเมื่อเช้าเราเจอของกินประมาณหนึ่งเลยแหละสนุกสนานแล้วก็เราก็จะมาดูของกินมีอะไรให้เราได้สนุกกับการกินกันบ้าง ร้านแรกโรตีคนละต่อคิวนะจ๊ะต้องมีบัตรคิว notto รอดิ
โอ้โหนี่ดูดูดู
อุ้ย สิบนาทีได้แล้วมั้งราคาสิบบาทการันตีเลยแหละว่าเขาดังค่ะแป้งหนา กรอบ
ผมนอกนุ่มใน
ขนมหวานด้านหลังคนเยอะแบบงงมากก็ราคาสามสิบห้าบาทใส่ได้ห้าอย่างก็จัดมาก็เป็นแบบกะทิกะทิหอมมากลองห้าสิ่งนี้ก็คือดีหมดแล้วติดติดกันก็มีพวกแบบของทอดอะแบบเผือกทอดข้าวโพดทอดเอาก็ลองเหมือนกันแล้วราคาคืออะไรก่อนสามร้านรวมกันหกสิบห้าบาทเราเดินอยู่เนี่ยบางร้านนี่คือหมดแล้วนะคะแล้วก็เห็นตรงนั้นมองเข้าไปเป็นแบบไก่ย่างยังปิ้งอยู่ควันแบบขโมงเลยเอาเขาเรียกไก่กอแระโอ้สูตรไก่ยังดีหมักเครื่องแกงดูดีมากยี่สิบบาทมองไปทางขวากุยช่ายทอดร้านเด็ดร้านดังอีกเนื้อย่างขนมนมเนยละลานตาน้ำเต้าหู้หรืออะไรทำไมคนไปมุงเกิดอะไรขึ้นรวมตัวอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงหอนาฬิกาตรงสุขนิรันดร์ของเรานี่แหละจากตรงนี้เนี่ยเดินไปนิดนึงเจอไนท์บาซ่าจ้ะร้านชิคชิคเก๋ๆสไตล์แบบญี่ปุ่นเกาหลีแต่แค่มองก็สบายใจแล้วค่ะร้านน่ารักบรรยากาศเย็นๆทั้งเดินทั้งขับรถลอง survey มาหมดแล้ว Make Awake คุ้มค่าตื่นจังหวัดเชียงราย กับเส้นทางความสุขจากหอนาฬิกากับที่นี่ สุขนิรันดร์ค่ะ เป็นการเดินทางที่ไม่ได้มานานมาก แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายนอกจากบอกว่าทุกๆวินาทีในการเดินทางในครั้งนี้มีความสุขมากๆ และแน่นอนค่ะ การเดินทางครั้งนี้ก็เป็นความทรงจำที่สวยงาม คุ้มค่าตื่นมากๆ จังหวัดเชียงราย I love you สำหรับการเดินทาง notto ต้องขอขอบคุณ Hertz ค่ะ อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ข้อมูลต่างๆอยู่ในนั้นครบถ้วน